อ่ะโดยสบายดี
สบายดี
โดยอ่าจ้ะเนาะ ถ่ายคลิปมาทั่วทิพย์ทั่วแดนมื้อนี้มาพ่อ <laughs> ผู้บ่าวโสดมื้อนี้เนาะ
เออ
อ่าก่อนอื่นขออนุญาตถามชื่อก่อนชื่อว่าจังได
ชื่อ ชื่อลิ้นชื่อจอย
ชื่อจอย
โดย
โดย เออ เอ๊ะตอนนี้อายุจักปีแล้วตอน
อายุยี่สิบห้าปี
สาวห้าคือมานี่เคยแต่งงานแล้วบ่
ยังยังบ่เคย
เออ ยังเป็นผู้บ่าวสดๆ
ยังโสด แม่นๆ
อื
ผู้บ่าว
ม
โสดๆสดๆ
เออ คือมื้อนี้นี่อยากออกมาเปิดใจบ่
ก็อยากเปิดอยู่
เออ
อยากเปิดใจหั้นแหละ
เออเออ อยากเปิดใจหาคนคุยซื่อบ่หรือว่าหาเมียไปเลย
โอ้คัน ดีก็ เอาไปเลย
โอ
คัน้ได้ก็เอาเลยหา
โอ้ คือว่าทางนี้นี่พร้อมแล้วเนาะ
แม่นๆแม่น
สาวห้าปีแล้วเนาะ อืม
พร้อม
คือว่าหมู่รุ่นเดียวกันนี่ก็มีลูกมีเมียได้ได้นี่เนาะ
โอ้มีหลายหลาย
โอ
หลายคน้แล้ว
<laughs> มีสเปคตั้งไว้อยู่บ่กะวะ
สเปก
แม่น
ก็บ่
อย่าว่าจ้อยสูงขาวหุ่นดีอย่างประมาณนี้บ่หรือว่าต้องเลือกบ่
เอาแต่ว่า บ่แต่ว่าแบบว่านิสัยนะนิสัยดี
อืม
เข้ากับเราได้แหละว่าเราเข้าเขาได้ถือว่าโอเค
เออ บ่บ่ติเนาะ
แม่น
สูงต่ำดำขาวบ่เลือกเนาะ
บ่
อ่า
นิสัยดี
มักคนที่นิสัยเนาะอ่า
แม่นๆ
หน้าตานี่พอไปวัดไปว่าเนาะกะว่า
แม่นๆพอไปวัดไปวาได้
<laughs> เลย และอายุของสาวนี่ได้เอากะประมาณจักปีกะวะ
อืม ก็บ่แก่
ห้าสิบลงมาบ่หรือว่าไงใด
สี่ห้าสิบ
อันอายุของผู้สาวนี่เอากะประมาณจักปีกะวะ
ประมาณห้าสิบลงมา
โอ้ เอากะประมาณห้าสิบลงมาเนาะ
โดย
อ่าในความรู้สึกนี่ก็มักคนมีอายุอีหลีบ่
แม่นมักอยู่
อืม เป็นยังไงคนมีอายุนี่มันอบอุ่นบ่หรือว่าไง
แม่นอบอุ่นนิสัยดีเป็นผู้ใหญ่ มีความ
อืม เพิ่นเป็นผู้ใหญ่เนาะ
แม่นๆ
คันวัยรุ่นคือกันนี่ มันสิงอนเรื่อยเนาะ
แม่น
<laughs> เออจังไรวะเจ้าโทรกับไผคุยกับไผว่าอะไรเนาะ ทะเลาะกันเรื่อย
แม่น
อ่า ก็เลยอยากคบคนรุ่นใหญ่ลองเบิ่ง อืม แล้วมักมักสาวทั้งไรกะวะลาวไทยหรือว่าต่างประเทศ
ทางใดก็ได้
ทางใดก็ได้ ขอเพียงเพิ่นฮักเขาจริงเนาะ
แม่นๆ
อ่า
ขอแต่เพิ่นฮัก นิสัยดี
เลย <laughs> โดยส่วนตัวนี้ เป็นคนแบบสูบยากินเหล้ายัง อยู่บ่
บ่ค่อย
บ่ค่อยกินเนาะ
บ่ค่อยไป
อืม
กินเหล้ากินหยัง
ถามตรงๆเนาะ เสพยาเสพติดอยู่บ่
บ่
โอ้ถือว่าดีหลายเนาะ
บ่ต้องเลยพวกแบบ
เออ พอมียิ่งคู่มือนี่ก็ไผก็บ่อยากบ่อยากมักเนาะ
แม่น
อ่าคันว่าเลือกได้ว่าว่าพื้นมัน อืม มีพาสปอร์ตอยู่บ่ตอน
บ่มี
บ่มี ถ้าสมมุติว่ามีสาวไทยมักนี่ สิไปลิ้นไปเที่ยวนำเพิ่นได้อยู่บ่
โอ้คันมีก็ต้องได้เฮ็ดหั้นแหละเฮ็ดแล่นไป
เออ
แล่น
ต้องเฮ็ดแหล้วเนาะ
แม่น
อ่า อืมอืม เคยไปลิ้นไปเที่ยวอยู่บ่ฝั่งมุกดาหารบ่
บ่เคย
อ่า ไปเที่ยวไกลชุดนี่ฮอดไส
ไทยนี่บ่
บ่นะฝั่งลาวเฮานี่แหละ
ฝั่งลาว ใต้ฮอด ปากเซ
โอ
ปากซอง้
ไปงานเทศกาลไปบุญไปหยังนี่บ่หรือว่าไปให้ญาติพี่น้อง
ไปเที่ยวนี่แหละ
อืม อืมอืม
กับแถวไทยก็ไปฮอด ธาตุพนมแหละเคยไป
งานนะเนาะงานธาตุพนม
แม่นนะ
อืม ผ่านมานี่บ่เคยบ่มีผู้สาว เคยมีอยู่บ่
ก็เคยอยู่
อ่า เป็นไดเลิก
เลิกคบอะไรก็เลิกมัน
เจ้าบ่เลิกหรือเพิ่นเลิก
ตาม
<laughs> เออบ่เข้าใจกันเนาะ
แม่นความบ่เข้าใจกันแหละก็
เออ ตอนนี้ถือว่าเป็นโสดมาโดนเติบแล้วเนาะ
แม่นโสดได้
อืม
สองสามปีแล้ว
ช่วงสามปีแล้วอืม หลังจากอกหักนี่ก็แม่น โสดมาบัดนี้ อ่า <coughs> มีช่องทางติดต่ออยู่บ่ทางเจ้านี่ถ้าว่ามีผู้สาวมัก
มีทาง เฟซบุ๊ก
Facebook อ่า ไลน์ก็เล่นอยู่บ่
ไลน์ก็ บ่ได้เล่น ไลน์
เออ มีแต่ทาง Facebook เลยกับทางเบอร์โทรแม่นบ่
เฟซบุ๊ก โดย
อืมสะดวกให้เบิดทั้งสองทางบ่ เออสะดวกแจกทาง
ได้
Facebook ทางเบอร์โทรเนาะ
โดยได้
อ่า ถ้าหากว่ามีสาวๆมักนี่ประมาณอายุ สี่สิบแปดสี่สิบห้านี่รับได้บ่
รับได้ ขอแต่ว่าเพิ่นฮักเราแท้
เออ โอ้ สิไปช่วยเฮ็ดช่วยหาเนาะ
เลย
เออคันเอานี่เจ้าอยากให้เมียมาอยู่เพื่อนเจ้าพี่บ่หรือว่าเจ้าสิไปอยู่นำเพิ่น
ก็เบิ่งตามสภาพการ
เออ
ให้ไปอยู่นำแบบ ไป
คันคันเพิ่นมีเวียกเฮ็ดงานทำเฮาก็ไปนำเพิ่นอยู่นำเพิ่นเนาะ
ครอบ แม่นคันว่าทางนั้นเศรษฐกิจดีกว่าแล้วก็ไปทางนั้น
อืม อืม ทางเจ้านี่พร้อมเอาพร้อมแต่งอีหลีเนาะ โอ้ นิสัยใจคอเจ้าเป็นคนแบบใด
เป็นคนใจเย็น
โอ้ เป็นคนใจเย็น
บ่มักร้าย
อืม คนเงียบๆบ่
เงียบ
เวเวลาเจ้างอนหรือว่าเจ้าอยากให้จะแสดงออกแบบใดโวยวายบ่หรือว่าเงียบ
บ่ มีแต่เงียบ
เออ
ค่อยเว้ากัน
อ่าถามว่ามีลูกมีเมียเมียเว้าผิดเว้าหยังนี่ตบเลยบ่หรือว่า
บ่แหละ <laughs> มีแต่ค่อยเว้ากันหั้นแหละ เราก็บ่
เออ
บ่เคย
บ่ใช่อารมณ์เนาะ
บ่เคยตบตีผู้หญิงจัก
อืม แม่นแหละ
มีแต่ว่าค่อยลมกัน มีหยังก็ลมให้เข้าใจ
อืม
บ่เข้าใจก็
มีหยังก็ คุยกันเนาะ
แม่น
อืมคันเอานี่ อยากได้ลูกจักคนกะวะ
โอ้ ลูกบ่
<laughs>
จักสองคนก็พอแล้ว
อ่าเศรษฐกิจคือคุมื้อนี่เนาะ
แม่น
สองคนนี่ถือว่าหลายเลยเนาะ
หลายแล้วสองคน
เออ
หลาย
คุมื้อนี่นี่ผ้าอ้อมนี่ก็ไม่ได้ชื่อเด้
แม่น
ตะกี้จีกแพ้จีกอย่างเอาตะกี้ <laughs> เออมีไอ้น้องคิงจักคนจ้ะ
อ้ายเอื้อน้องนี่สี่ทั้งเรา
สี่คนเจ้าเป็นลูกผู้ที่เท่าใด
สี่คน ลูกผู้หล้า
เออจะเป็นลูกชายละหมูยิงมีจักคน
หญิงสองชายสอง
ยิงสองชายสองอืมมีครอบมีครัวเบิดบ่
มี มีสอง
อืม
อ้ายกับเอื้อย ผู้กกสองคน
ยังแต่เจ้าเนาะสงสัยสิขายบ่ขาดบ่เจ้า <laughs> บ่ว่าที่เทวดาสิปั้นขี้มาเนาะ <laughs> สายแนนยังบ่ปลงบ่สิมาปลงมื้อนี้บ่สายแนนนี่เนาะ <laughs> อืมพ่อแม่ก็ยังเบิดสองบ่
พ่อเสียแล้วแต่ว่าได้แม่ได้พ่อพ่อใหม่
อ
พ่อเลี้ยง
ืม อยู่เฮือนนำกันบ่ปัจจุบัน
แม่นอยู่เรือน
อืม ถ้าว่ามีผู้สาวมัก หรือว่าผู้สาวฝั่งไทยเพิ่นมักเฮาแล้วเพิ่นอยากมาหลิ้นมาเที่ยวนี่มาได้บ่
มาได้
มาได้เนาะ
ยินดีต้อนรับ
โอ้คำนี้แหละปลื้มใจเนาะ <laughs> ยินดีต้อนรับเนาะอืมถ้าว่าเพิ่นบ่โอเคมาเฮือนเฮาเพิ่นอยากนัดเฮาไปมุกดาหารนี่ไปได้บ่
ไปได้
ไปได้เนาะอืมถามอีหลีบ่อายบ่เวลาย่างควงกัน เวลาย่างควงกันกับสาวที่มีอายุหลายกว่าบ่คิดอายบ่
บ่
อ่า
ได้อยู่
ได้อยู่อ่า
ก็บ่ถึงขั้นว่าเกี่ยวกันอีหลีหั้นนะ <laughs> แบบย่าง
<laughs> ย่างธรรมดาเนาะ
ได้
อืมบ่ถึงขั้นว่าฝันเพื่อกันปานงูนะเนาะ
แม่น
<laughs> เออเออเออก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ เพิ่นมักคนที่นิสัยเนาะบ่มักคนที่หน้าตาเนาะ อ่า อายุบ่เกี่ยว
เดี๋ยว
อายุเป็นเพียงตัวเลขเนาะ
แม่น
อืม โดยโดย <laughs> เออมีหยังอยากฝากถึงสาวๆที่ที่เข้ามาอยู่บ่ สมมุติผู้สาวนั่งเบิ่งอยู่นะคือข่อยนี่เป็นผู้สาวเจ้าสินะเดี๋ยวเพิ่นนั่งเบิ่งอยู่นี่ เจ้ามีหยังอยากบอกถึงเพิ่น อยากให้มาคบลองเบิ่งบ่ถ้าว่า
อยากให้ลอง คุยกันลองเบิ่งแหละมา
อืม บ่มักบ่ฮักก็เป็นหมู่เป็นเพื่อนก็ได้เนาะ
แม่นได้
อื ม
มา ลมมาหยังกันเบิ่ง
อืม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 ศึกษาดูใจกันเนาะ
แม่น
ความฮักมันบ่แม่นสิว่า มักมื้อนี้เดี๋ยวเอามื้ออื่นเนาะอืมล้มกันมาก่อน
ต้องใช้เวลา
อ่า อืม คันเป็นต่างประเทศมักเด้ ก็มักอยู่บ่
ประเทศใด
อ่าต่างประเทศอย่างเก่งอย่างเช่นสหรัฐอหย่างประมาณนี้นะ
มักอยู่
ได้อยู่เนาะ
คัน เพิ่นเข้าใจภาษาเรา
เออ ทางเจ้านี่เข้าโรงเรียนอยู่บ่ตะกี้
เข้า
อืมแสดงว่าอ่านได้เขียนเป็นเรียบร้อยเนาะ
แม่น
ภาษาลาวภาษาไทยนี่เรียบร้อย
ได้
อังกฤษได้บ่
คิดได้บ่หลาย
ได้บ่หลาย ทักทายเล็กน้อยได้อยู่เนาะ
ได้ได้
อื ม ก็โอเคใช่เนาะทุกคนสำหรับสาวใดสนใจ หนุ่มๆเฮาก็ทักเข้ามาได้ <laughs> มีช่องทางติดต่อทาง Facebook และก็ทางละเออ
ทางเบอร์โทร
ทางเบอร์โทรเนาะอืม ตอนนี้นี่พร้อมสละโสดแล้วอายุสิบห้าปีแล้วเนาะ อืมก็โอเคจะไว้พบกันใหม่อีกคลิปหน้าเนาะ
โดย
โดยสบายดี
ดี
โดย